เอาคือเป็นไฟ
ฟ้ากี่กัง กี่กังได้ไหม
อืม
กี่กัง
อีจังอะไร
กี่กังมะนาว
มาหวออะไร
เอากี่กัง
เสียงคนเสียง
หนู หนูไปปิดพัดลมหน่อยลูก หนู
คนหนึ่ง
ธิดา ไปปิดพัดลมให้มีหน่อย
ไปแล้วบ่
ถ่ายหึงเลย
อ่ะเปิดคลิป เปิดคลิป
ก็ถ่ายหึงเลยเด้
อันขึ้นมา เปิดคลิปอ้าวสวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีย่างหมูครับเฮ็ดแบบใดบ่ให้ไฟลุก มาเบิ่งครับ เอาละ รอให้มันลุกก่อนครับมันสิมีวิธี วิธีแก้อยู่พี่น้องวิธีแก้บ่ให้ไฟลุก ครับว่าเราย่างไปเรื่อยๆไฟมันสิลุกน้ำน้ำมันหมู สาระครับมื้อนี้ สาระดีๆ แต่ว่าย่างเรื่องเรื่องไหม้บ่ไหม้นี่บ่รู้บ่มีกัน เป็นนำคน ครับไฟเริ่มลุกแล้ว สังเกตเบิ่งไฟเริ่มลุกแล้วครับ ถ้าแม่นเราย่างไปโดนโดนมันก็สิลุกแรง ลุกจนไหม้พู้นล่ะ แต่มันร้อนแรงแรงมันก็สิลุกแรงนี่เริ่มเริ่มมีไฟลุกไปเรื่อยเรื่อย ถ้าแม่นเราถือไว้เนี่ยมันก็ มันก็ร้อนครับบ่ทนถือ เฮ็ดจั่งใดไฟสิบ่ลุก เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาอันหนึ่งก่อน ครับไฟลุกขึ้นแล้ว โหแล้วเดี๋ยวเอาออกไปก่อน <laughs> สิไหม้ มาตัดสดกับมือกล้อง
ฮะ
หาอุปกรณ์มา นี่ครับ เดี๋ยว จะดีมัน ที่ขาดไปแล้ว
ขาแล้ว
ครับเอาเบิ่งอุปกรณ์ก็มีผ้าผ้าขี้ริ้วหรือว่า ผ้าขี้ริ้วล่ะผ้าบ่ใส่ละ เอาไปจุ่มน้ำครับเอาไปจุ่มน้ำครับ มาแล้วมาแล้ว สั่นหัวจะหน่อย ครับถ้าจุ่มน้ำให้มันเปียกๆถ้าว่าถือไฟบ่อย่างไรล่ะ ถ้าว่าอัดนี่ครับอัดลิ้นเตา ว่าเป็นสิ
เราเอ้ย
ยัดยัดเข้าไปนี่ครับ ผมยัดอยู่อัน อันลิ้นเตา นะครับหูอัดไว้เลย อัดบ่ให้ บ่ให้เป็นสองลม หาทางเข้าของลมก่อน เหมือนพอสมควรนี่ล่ะ อ่ะพอให้เบิ่งเทิงๆมัน อยู่ทางเก่าเมื่อก่อน พี่เกียรติ กลับได้แล้ว อันนี้ก็มาย่างเบิ่งไหม ชีวิตมันสิลุกบ่ แต่ว่าใหม่ๆเนี่ยอาจสิลุกอยู่ย่างไปเรื่อยๆ มันสิหายบ่ นะครับเอาทางเอาทางมันมันโอ้เตาหน่อยเนี่ยอยู่ตัวนี้เอาทางมันมันใส่เลย
อะไร อะไรนี่
เบิ่งพี่น้อง นี่ยังมีลูกอยู่
มาทำไมเนี่ย
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ
มาทำไมล่ะ
อัดบ่ให้มีหูฟิว
มาทำไม ไหนตัวนั้นหมดเลย โอ้ยยังไม่หมด
ระวัง ถ่ายมันเศร้าลูกอะ ถือถือไปนำครับมันสีดำ
ก้อนเดียวกันเนี่ย
ถ่ายจะเข้าเดี๋ยวให้ไฟเศร้าลุก
เดียวกัน
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ
ผมเลย
บ่เกินห้านาที
มีส่วนนะ โอ้
ครับยังลุกอยู่
เป็นไง
ควันเริ่มมาแล้วครับ
ไหน ไหนปูจะบอกนะ
เริ่มมีควันแล้ว
ต้มไป
นี่ครับเริ่มไฟเริ่มอยู่แล้วเริ่มมีไฟแล้ว
เอองั้นนะ ผมไปยิ้ม
แต่ว่ามันมันก็เป็นสูตรพ่อค้าแม่ค้าล่ะใช้เห็นเขาย่างนำข้างทางนี่สังเกตเบิ่งมันสิเป็นควัน
ผมเลยยิ้มมา
ควันควันสิหลาย นี่ยังบ่ทันหลายอยู่ยังยังสิหลายขึ้นอีกจักหน่อยอยู่หลายเติบพู้นล่ะ
ไม่แกะแล้วมันเหมือนกันเลย แกะทำไมเหมือนกัน
เตาพ่อค้าแม่ค้าเขาสิบ่มีรู
เอาตัวนี้นี่
คล้ายคล้ายเตาอันนี้แต่ว่าเอาเอาผ้าอุดไว้ครับ
อันเดียวกัน โอ้ยจริง
นี่ข้อเสียมันก็สิมีควัน ก็บ่เป็นหยังควันตัวนี้
นี่ทำไมเนี่ย
เป็นควันไหม้น้ำมันนั่นล่ะ อ่ายังลุกอยู่ครับ
แกะหรือเปล่าไม่แกะแล้ว
ฮ้วยคือลุกวะ
แกะกินไม่หมด
เดี๋ยวครับมัน แสดงว่าบ่ทันอยู่ตัว
แกะแล้วก็กินไม่หมดแกะทำไมเนี่ย
หรือว่าอัดบ่แน่น ปิดก่อนครับ ปิดตัวออกก่อน
มันเหมือนกัน
เสื้อเก่ามันเบิด ครับเริ่มอยู่แล้ว
แกะกินไม่ดีเลย ไม้ปูโยมด้วยนะมึง
ข้อเสียก็คือนี่แหละครับควันหลาย บ่แน่นบ่ ก็ผ้านี่ต้องยัดให้แน่นบ่ให้มี
อะไร
รูฟิว
คนละอันแล้วนะ
ครับเริ่มอยู่แล้ว ยังวนอยู่ครับเตาแตกบ่เหรอ
อ๋อ
เตาตัวนั้นคือยังบ่ลุกวะ
ผมไม่ยิ้มดีละ
ครับ อ่าอยู่อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อ่าอยู่แล้ว ได้เวลามันก็สิอยู่ เตาย่างปกติเตาย่างมันต้องเตาใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้มันน้อย เอาไปต้มต้มขี้เหล็ก เตาต้มขี้เหล็กนี่พอดีเลยจำ ต้มขี้เหล็กต้มน้ำกระท่อม สู่หมู่กิน
อะไร
อ่ะได้ผลแล้วครับพี่น้อง ได้ผลดีครับสูตรนี้นำไปใส่ได้เลยครับนี่ เบิ่งนี่ อัดอัดหูนี่ละไว้
อ่า
อัดหูไว้มันฟิวนี่มันอาจสิฟิวเนี่ยเพราะว่ามันมันมีลูกอยู่
ผม ผมก่อน
ข้อเสียมันก็เป็นควนจักหน่อย
ผม
เอาไปใส่เบิ่งได้พี่น้อง
ยิ้ม
อ่ะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อม
หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์เนาะ ต่อหลายๆท่าน
เอายิ้ม
ไปปรับปรุงเปลี่ยนใส่เบิ่งครับ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง
อม